ตอนนี้กดไลฟ์สดแล้วนะคะ กดไลฟ์สดแล้วนะคะ ยังไม่ได้แชร์ใครเลยอ่ะ ช่วยเข้าไปแชร์ให้หน่อยเร็ว มันมากมันมาก เออ เข้าไปแชร์หน่อย ช่วยแชร์หน่อย เข้าไปแชร์หน่อย นะคะ กดไลฟ์สดแล้วนะ แชร์หน่อย แชร์หน่อยเร็ว อ่า ประสบความสำเร็จอย่างสูงสาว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 ๆจ๋าไลฟ์สดนะจ๊ะ
เรื่องแรกท่านประธานที่เกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุนะครับ
แต่วันนี้จะมีซิมการ์ดค่ายล่าสุดที่มีสวัสดิการให้ด้วย นะคะ ปัจจุบันบริษัทของเราให้บริการสัญญาณมือถือนะคะ ชื่อว่าสัญญาณ เค โฟร์ ไหนคะใครใช้ เอ เอ เอส บ้างยกมือหน่อย อ่า ใครใช้ True บ้างคะ ยกมือหน่อย อ๋อ True กับ ดี แท็ก ไม่ทำงานนะคะ พักร้อนนะคะ หยุดพักร้อนเนาะ อ่าโอเคค่ะค่ายของเราชื่อว่า เค โฟร์ นะคะ ให้บริการจริงๆย่านความ
สายฝนเลยนะคะฝนตกตลอดทางเลยค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่ชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่านนะคะบอสเตนะคะ นางสาวเรวดีลักษณะหุ่นนะคะ ก็อยากจะใช้นางสาวอยู่นะคะ ถึงอายุ สี่สิบ กว่าแล้วนะคะ นะคะเอาขอเสียงปรบมือให้เต๋หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ร้านอาหารว่างแล้ว เจ้าหน้าที่จ๋า เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลตกพรมจ๋า ตกพรมจ๋า
กันมาใครใช้มือถือค่ายอะไรบ้าง ใครใช้ เอ เอส คะ อ่า เอ เอส นะคะ ใครใช้ ทู ดี แท็ก บ้าง ทู ดี แท็ก หนึ่งท่านนะคะ สองท่านเนาะ ของเราเป็นค่ายล่าสุดของประเทศไทยนะคะ ชื่อ เค โฟร์ ซิมการ์ดของเรานะคะนะสีแดงๆนะคะ แบบนี้เลย เสียบเข้าไป ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นว่า K สี่ หรือว่า K แล้วก็เลขสี่ ดังนั้นนะคะ หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ ธุรกิจเราเป็นแพลตฟอร์มหรือเปล่า เราเป็นธุรกิจ เอ่อ รับเติมเงินหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ จริงๆเราเป็นผู้ให้บริการสัญญาณมือถือ นะคะ หลายท่านสงสัย เอ๊ะ เป็น top up หรือเปล่า เป็นเติมเงินไหม ไม่ใช่นะคะ เราเป็นค่ายมือถือ วันนี้แต่
แล้วก็ข้อควรระวังสำหรับการทำธุรกิจนี้นะคะ ระวังล้นอย่างเดียวค่ะ นะเพราะทั้งหมดคือสามเท่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำยังไงคะ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่เป็นยังไงคะ Incentive ได้ใหม่ ดังนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรคะ ช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือทีมงาน ยิ่งทีมงานเราโตแค่ไหน เขารับรายได้มากเท่าไหร่ เราก็ได้ incentive มากเท่านั้น วันนี้เป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะ เราไม่ได้เป็นธุรกิจที่ ต้องบอกตรงๆนะคะว่าเราไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ หลายๆท่านมองว่า เอ๊ะ นี่เป็นบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะกิจกรรมทางด้านการตลาดของเราเพื่อขยายฐานผู้ใช้งาน เค โฟร์ เรามีกำหนดระยะเวลาชัดเจนนะคะ เรามีโครงการแผนงานชัดเจนนะ เราไม่ได้ทำไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะกระจายซิมของเราให้ครบ สามล้านซิมเร็วที่สุดนะคะ กิจกรรมทางด้านตลาดเพื่อสนับสนุนตัวแทนและนักลงทุน นะคะ แน่นอนบริษัทต้องการนักลงทุนค่ะ และบริษัทก็ต้องการตัวแทน และบริษัทก็ต้องการผู้ใช้งาน นะดังนั้นที่นี่ตอบโจทย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือคุณจะเป็นผู้ใช้งาน นะคะ ทำไมบริษัทต้องมีนักลงทุน ทำไมบริษัทไม่ลงทุนเอง อนาคตเราจะก้าวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ บริษัทจำเป็นต้องมีนายทุนเป็นของตัวเองนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะไปเจอกลุ่มทุนในตลาด ถูกต้องไหมคะ แล้ววันนี้เราวางรากฐานเติบโตไปด้วยกันตั้งแต่วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดนะคะ นักลงทุนหรือตัวแทนจำหน่าย หรือผู้ใช้บริการ คุณสามารถสร้างประโยชน์จากบริษัทเราได้นะคะ เพราะวันนี้บอสเตเองนะคะ เรามีมูลนิธิของเราด้วยนะคะ แบ่งปันสู่สังคมค่ะ แต่เชื่อว่าทุกท่านแหละนะคะ อาจจะมี ชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีฐานะทางสังคมที่ดีอยู่แล้ว แต่วันนี้เราไม่สามารถเอาเงินที่เรามีช่วยเหลือผู้คนได้ทั้งหมด ทั่วประเทศไทยหรอกค่ะ แต่เราสามารถเอาโอกาสดีๆนะคะ ไปสร้างให้หลายๆครอบครัวเขามีรายได้ได้นะคะ
โอเค เคลียร์ไหมคะ ค่ะ พี่คะ
นะคะถึงเงื่อนไขตอนนี้นะคะเรามีที่ขอนแก่นนะคะเป็นศูนย์ของตัวแทนนะคะแล้วก็มีที่เชียงใหม่นะคะจองเรียบร้อยแล้วนะคะมีที่เชียงรายนะคะจองเรียบร้อยแล้วนะคะมีที่สุราษฎร์นะคะกำลังจะเปิดเลย นะคะแล้วก็มีที่ยะลานะคะปัตตานี นะจ๊ะและที่กำลังจะเข้ามาก็คืออุบล อุดรของแม่เปรมนะคะกำลังเตรียมตกแต่งอยู่นะคะแล้วก็ที่พัทยา นะคะจันทบุรีนะคะพี่ลีว่ายังไงคะจันทบุรีก็กำลังรวบรวมนะคะจันทบุรีก็กำลัง
วันพุธสิโทวันพุธโทมันจะหายใจเข้ากับพุทแล้วหายใจออกโทแล้วนะครับ มีเต็มกุฏิเลยอันนี้ผมโอ้หยอกอาจารย์นะครับนะครับพุทโธพุทโธพุทโธมาหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โทจะหยิบโทรศัพท์มาโทรก่อนแต่แล้ววันนี้เราลืมโทรศัพท์ ไว้ที่บ้าน กับลืมแว่นตาไว้ที่บ้าน ผมเชื่อเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะขี่รถกลับไปบ้านเพื่อจะไปเอา โทรศัพท์เพื่อว่าแว่นตานี่ยาหัวมันนะแว่นตานี่แต่ไอ้แว่นตาลืมไปว่าบ่เป็นยังไงไปซื้อไม้น้ำตลาดก็ได้แต่ถ้าลืมมือถือไว้ที่บ้านร้อยกิโลก็ต้องขี่ไปเอาเดี๋ยวติดต่อบ่ได้เบิ่ง จี พี เอส แม่นบ่ครับผมถามว่ามื้อนี้นะครับผมบ่ได้มารบกวนเงินพี่น้องเข้ามาแต่บาทเดียวผมบ่ได้บังคับให้พี่น้องผมว่าต้องเฮ็ดน้ำผมแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว นะครับเป็นสิ่งที่ต้องเติมอยู่แล้วเงินในโทรศัพท์มือถือถ้าเราไม่เติมเราก็โทรไม่ได้ถูกต้องไหมครับถ้าเราไม่เติมเราก็เล่นเน็ตไม่ได้ถูกต้องไหมครับแต่จะดีกว่าหรือไม่ถ้าวันนี้มันมีบริษัทบริษัทหนึ่ง ที่ทำให้เราเติมเงินเหมือนกันนะครับได้เน็ตเหมือนกันแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วสามารถสร้างรายได้เข้าในกระเป๋าพี่น้องเขาได้สร้างให้กระเป๋าให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ลูกหลานได้พระอาจารย์ก็ได้เงินเข้าวัดชูมือชูมือจังสีดีป่ะครับ อ้าวคุยกับไผวะ ฮัลโหล สมมติว่าเขาได้เงินเข้าบ้านชูมือนะครับได้เงินทุกวันอย่างนี้ดีไหมครับ ใช้โทรศัพท์เหมือนเดิมโทรเหมือน
เป็นการตลาดแบบสากล ไม่ได้มาคุยในเรื่องของ motivate เรื่องของการแบบพูดเพื่อโน้มน้าวธุรกิจเราไม่ต้องโน้มน้าวธุรกิจเราอยู่บนความเป็นจริงอย่างเดียวพูดความเป็นจริงให้เขาเข้าใจทุกอย่างจบหมดเลย มันง่ายมากโอเคนะครับ ของเราเนี่ยชื่อว่า เค โฟร์ Communication เนี่ยนะครับ เค โฟร์ Communication เนี่ย คือเป็นบริษัทโทรคมนาคมหรือพูดง่ายๆเลยนะฮะว่าเป็น ค่ายมือถือค่ายหนึ่งในประเทศไทย มีศักดิ์และสีเทียบเท่ากับ เอ เอส ทู ดี แท็ก ศักดิ์ศรีเดียวกันเลยก็คือได้รับอนุมัติจากกสทช.ใบอนุญาตเหมือนกันหมดนะครับอันนี้เราพูดเรื่องศักดิ์ศรีของแต่เนื่องจากเราเป็นน้องใหม่
มาขนตู้ เค โฟร์ นะครับ
น้องเคที่สูงค่ะ แข็งแรงแล้วก็เป็นอะไรที่แบบนะพรีเมียมมากๆ เฉพาะคนที่มืออาชีพเลือกใช้ตู้เติมเงินเคที่ค่ะ ตู้แดงพารวยนะคะ ทุกคนพินอยู่ที่บริษัท เค โฟร์ Communication นะคะ วันนี้พินก็พานะคะ พาน้องเคที่มารับตู้เคที่ค่ะอ่านะพาน้องเคที่มารับตู้เคที่น้องเคที่คือรถยนต์ที่พินได้ฟรีไปค่ะ และวันนี้เราก็จะมานะเอาตู้เติมเงินเติมได้ทุกค่ายจ่ายได้ทุกบิลนะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือเติมอินเทอร์เน็ตนะทุกเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะเพื่อนของเราและตู้ เค โฟร์ เอ่อซิม เค โฟร์ แล้วยังได้ของฟิลอีกต่างหากอ่าได้ทุกค่ายนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ลูกค้ากำลังจะเติมเงินนะคะในตู้เคที่ของเรานะคะ
มันก็จะสองแบบ นะครับแต่สิ่งที่กำลังทำให้อ่ะเป็นเติมแพ็คเพราะเห็นคุณแม่บอกว่าใช้เน็ตเยอะใช้เน็ตใช้เน็ตในการดูนู่นดูนี่ใช่ไหมฮะเพราะนั้นหมดนี้นะเป็นเติมแพ็คครับก็กดนี้แล้วกดแอปเป็นเติมเงิน
แล้วถ้าเก้าเก้าก็เติมให้เราแถมให้เราเก้าเก้าใช่ไหม
ไม่ไม่ครับถ้าเติมแพ็คไม่แถมแต่ถ้าเติมเงินแถมแต่ถ้าต้องถามก่อนครับจะใช้เน็ตเยอะไหมถ้าใช้เน็ตเยอะ
ไม่อ๋อเครื่องนี้
ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้
อ่าถ้าไม่ใช้เติมเงินได้ครับกดเติมเงินเลยครับเบอร์อะไรครับเมื่อกี้อ่าขอเบอร์หน่อยครับ
เพิ่งหายังจำไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่าศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้า
ไม่ติดครับกดแรงๆนี่เลยฮะไม่เป็นไรเก้าหนึ่ง
อ่ะ ต้องยังไงอืม
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม
ทำหนึ่งครับกดขาดเจ็ดครับ
นะจากเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามโอเคกดตกลงเลยครับอ่า
ตั้งแรงๆอ่ะ
เคโฟเลยครับอ่ากี่บาทครับร้อยหนึ่ง
ร้อยบาท
อ่ากดยืนยันครับเดี๋ยวทุกคนมีใครมีเศษสองบาทไหมฮะอ่าสอดตรงนี้เลยฮะ
เราเศษ ใส่เศษสองบาท
ต้องมีค่าบริการสองบาทครับตามปกติอ่าอันนี้ค่าเงินเข้าแล้วร้อยหนึ่ง
ห้าบาท ทอนไม่มีเงิน
สูมีสองบาทไหมลูกอ่า
ทอนไหม ทอนไหมทอนไหม
ไม่ทอนครับ
เอาไม่ทอนเอาคืน
ของแม่ ของแม่มีเหรียญ
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้นะครับ
อ๋อถ้าเราเติมทุกครั้งเราต้องจ่ายสองบาท
ถ้าเติมผ่านตู้นะอ่าสองบาทครับต่อครั้งค่าบริการ
แล้วถ้าเราไปเติม
อันนั้นเป็น คิว อาร์ code ของพวกเราค่ะคุณพี่
เติมออนไลน์ไม่เสีย แต่อันนี้อยากให้ลองตู้
พี่จะเอาอะไรคะ
อยากให้ลองตู้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาให้
อ๋อ
อ่าสองบาทเชิญเลยครับหยอดเองได้เลยลองดูขั้นตอนง่ายๆครับ
มีอยู่ใบนึง
อุ้ยอ้าวประเทศไทย
อู้ไม่ใช่ไม่เป็นไร เอาแค่นี้
วันนี้นะคะ กาญจนบุรีของเราก็ได้ ติดตั้งตู้น้องเคที่แล้วนะคะ ที่โรงเรียนวิสุทธรังสีค่ะ นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะเติมเงินนะ เติมแพ็คหรือว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟบิลได้ทุกบิลเลยนะคะ แวะมาที่วิสุทธรังสีได้ค่ะ
ติดตั้งแล้วนะครับ ตู้เคที่ของเรานะครับ อยู่นิคมสามศูนย์สี่นะครับ ลองมาใช้บริการที่ร้านค้าตรงที่หน้านิคมสามศูนย์สี่ได้เลยครับ เปิดให้บริการนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ เติมเงิน นะครับ สามารถ มาที่นี่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มาเติมความสุขด้วยน้องเคที่ของเรานะครับ เคที่ปันสุขเนาะ นิคมสามศูนย์สี่ครับ ตรงตลาดนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดสระแก้วนะคะ ออกมาแจกซิมกันนะคะ แล้วก็ได้เจอพี่ธีรโชติด้วยนะคะ แล้วก็แม่พินด้วยค่ะ นะคะแม่พินด้วยนะคะวันนี้เรามาแจกซิมฟรีที่วัดกันนะคะ
อืม อ่า
เราเป็นซิมสายบุญนะคะ และวันนี้พี่ธีรโชติบอกว่าลงตู้แล้วแต่ไม่อยากแบกตู้ ยังไงคะรับมือถือแทนนะคะ
อ่าเอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
สุดยอดเลยค่ะ
อ่าดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสระแก้วนะคะ อยู่กับท่านผอพี่พีและผอแม่พินของเรานะคะ วันนี้เรามาแจก
สุดยอดไปเลย
ซิมนะคะที่วัดสระแก้วนะคะต้องบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะคะ แล้วก็ซิมของเรานะคะเป็นซิมสายบุญด้วยนะคะ ดังนั้นทุกท่านขาท่านใช้ซิมนี้มีบุญได้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็พี่พีของเรานะคะ บอกว่ามีตู้ไปแล้ว เครื่องที่สองเนี่ยไม่รับตู้ได้ไหม รับเป็นมือถือไปทำงานแทนบอสเตจัดให้เลยค่ะ
ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่พินก็จะจัดค่ะนะเดี๋ยวเรารอเงินเงินว่างๆของเรามี นะ โอเคค่ะ นะนะดูนะดูนะเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าแพ็กทีมค่ะทำงานกันเป็นทีม <laughs> สมัครคนเดียวโดนลุมเลยค่ะเพราะว่าเขาเอาสิบตู้ ลุมเลยค่ะลุมลุมช่วยลุมช่วยเปล่าหรอกค่ะตอนนี้เขากลับบ้านกันหมดแล้วค่ะพวกเราติดฝนค่ะเราติดเกาะนะคะเราติดเกาะนะพี่คะพี่คะแฟนพี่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 ประภัย พี่จิตรประภัยเหนื่อยไหมคะเจ้าของงานเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยติดเกาะไอเนี้ยไปไม่ได้น้ำท่วม เออติดติดเกาะน้ำท่วมไงติดเกาะน้ำท่วมอ่ะอันนี้ค่ะลูกร้องไห้งอแงจะกลับบ้านเลยค่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
ได้เงินหมื่นแล้ววันนี้อยากกลับบ้านแล้ว
อาจ้า เหรอแบ่งด้วยเลี้ยงข้าวนี่อาจารย์จะพาไปกินทุเรียน
ใช่แล้ว
อาจารย์
ห่อด้วยนะอาจารย์เดี๋ยวเตรียมถุงไว้ห่อละ
อา อาจารย์จะพาจะพาไปกินทุเรียนใช่ไหม นะเนี่ยทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะพาไปเลี้ยงทุเรียนนะจะเดี๋ยวกำลังจะออกแล้วไปกินทุเรียนแล้ว ไม่รู้โดนหลอกโดนหลอก
อาจารย์ต้องมีเจ้า
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กซิม เค โฟร์ นะคะ สุ ธานีนะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะ เอ่อ วันนี้อยากจะมาบอกว่าพี่ปุ๊กเอ่อเห็นโอกาสนะคะ การจากการใช้โทรศัพท์นะคะ แล้วก็อยากจะบอกต่อว่าซิม เค โฟร์ ค่ายน้องใหม่สายเลือดไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้แล้วมีสวัสดิการคุ้มครองที่คุ้มค่านะคะ เพื่อคนข้างหลังนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดซิมฟรีนะคะ เติมร้อยได้สองร้อยนะคะ เติมเอ่อแพ็กเกจอะไรก็ได้นะคะ มีมากมายเลยนะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะบอกว่าสามารถเป็นหุ้นส่วนนะคะ กับค่าย เค โฟร์ ค่ายน้องใหม่ได้ด้วยนะคะ พี่ปุ๊กเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยอยากจะบอกให้กับชาวสุราษฎร์ทุกทุกคนนะคะ มาเปิดตอนนี้มีแจกซิมฟรีนะคะ พี่ปุ๊กจะติดต่อพี่ปุ๊กมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า นะคะ พี่ปุ๊กเห็นโอกาสตรงนี้นะคะ ยังไงพี่ปุ๊กก็ต้องจ่ายใช่ไหมคะ ถึงพี่ปุ๊กไม่จ่ายค่าย เค โฟร์ พี่ปุ๊กก็ต้องจ่ายค่ายอื่นอยู่ดี แต่จ่ายแล้วมีรายได้อีกหนึ่งทางจะดีกว่าไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาเปิดซิมกันเยอะๆนะคะ มาลองใช้ดูนะคะ พี่ปุ๊กอยู่หลังสนามกีฬานี้นะคะ ก็ไม่ได้มาทุกวันนะ แต่ถ้าวันไหนพี่ปุ๊กก็เรียกได้ ได้ใช้บริการได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เค โฟร์ เช็คสัญญาณค่ะ แรงทุกทิศทั่วไทย
นางแบบ
คลื่นหาดแม่พิมพ์ว่ายังแรงนะคะ ว่าแรงนะคะ ก็สู้คลื่นของ เค โฟร์ ไม่ได้นะคะ
เค โฟร์ มาสู้คลื่นทะเล หาดแม่พิมพ์ ระยองค่ะ
เค โฟร์ Communication รวย
เค โฟร์ ศูนย์ขอนแก่นค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์ เค โฟร์ ของเรานะคะ ร่วมไปทำธุรกิจด้วยกันนะคะ รวยๆเท่านั้นค่ะ ศูนย์นะคะตั้งอยู่ที่โอโซนชั้นสองค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการถอนเงินนะครับ อันนี้ก็คือของผู้กองทีทัศน์นะครับสุราษฎร์ธานีหรือพี่เทพยะของเรานะครับท่านผู้กองก็จะถอนนะครับวันนี้อ่ะผู้กองถอนเลยครับกดกดถอน นี่นะครับห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เอ่อ จิ้มตรงลูกศรนี่เลยครับผม มีเบอร์ เค โฟร์ ไหมครับ
นี่
อ่าแต่มีก็เงินเข้าทันทีนะครับไม่ต้องตรวจสอบ อันนี้เราก็ใส่หกสองตัวนะครับหนึ่งสองอ่ะตามด้วยศูนย์อะไรฮะ
เบอร์เคโคอยู่ไหม
ใช่ครับ จำไม่ได้เอารีบเอาหยิบหยิบเบอร์โทรมานะครับ อ่าต้องเอาเบอร์โทรมาดูเบอร์โทรเบอร์อะไร
อ่าเราไปดูดิ
เอาส่งมาดิ
ที่พี่โตไปหาน้องเมื่อวานอ่ะ
อืม ลองดูที่นะครับ
ที่พี่เติมที่พี่เติมตังไปแล้วเมื่อวาน เออที่พี่เติมตังไปเมื่อวาน
อ่ะช่วง
โห
ช่วงรอเบอร์ เค โฟร์ นะครับเพราะว่าเป็นเบอร์ใหม่นะฮะยังจำไม่ค่อยได้ เราก็
อ่า
กินกาแฟกิน
หกสามหกสาม
โกโก้ก่อนนะครับอันนี้มาถอนที่ออฟฟิศเลยนะครับ นี่น้องจิว นะครับอยู่ออฟฟิศเรานะครับตอนเช้าวันนี้ บอสเข้าช่วงบ่ายนะครับ เจอหรือยังเจอยัง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่าศูนย์เก้าหนึ่งเราก็ตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งครับพี่เก้าหนึ่ง
อ่าเก้าหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
แปดหนึ่งหกสาม
แปดหนึ่งหกสาม อ่ะทีนี้ก็ระบุจำนวนเงินห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์อ่ะใส่เลยครับ หนึ่ง สองศูนย์สองตัว อ่าครบอ่ะกดถัดไปเลยครับ นี่
มันบอกตอนช่วยได้
อ่ะ วิธีถอนเมื่อกี้สี่หมื่นถอนไม่ได้นะไอ้ห้าหมื่นห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยถอนไม่ได้นะครับต้องถอนขั้นต่ำต่อวันตามตามตามกำหนดก็คือสี่หมื่นอ่ะจิ้มเลยครับพี่ถอนเงินด้วย เค โฟร์ นะครับ หกสองตัว เก้าหนึ่งใส่ไปเลยพี่เก้าหนึ่งตัดศูนย์ออก เก้าสองหนึ่ง แปดหนึ่งหกสาม อ่ะใส่จำนวนเงินสี่หมื่นครับเขาให้ถอนสูงสุดวันละสี่หมื่น หรือต่อครั้งก็ไม่รู้นะจิ้มเลยฮะ เดี๋ยว โอ ที พี มันจะขึ้น อ่าดู โอ ที พี ที่เครื่องที่เครื่องไอ้เนี่ยฮะ เนี่ยเครื่องเครื่องนี้ อ่ะ ห้าสามสี่อ่าใส่ไปเลย โอ ที พี มาแล้ว สามสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่ะ submit อ่าดูนะครับว่าถอนรวดเร็วทันใจไหมครับถ้าเป็นซิม เค โฟร์ เพราะถ้าเป็นซิมค่ายอื่นที่ไม่ใช่ เค โฟร์ จะใช้เวลานาน สี่หมื่น นะครับถอนเรียบร้อยออกแล้ว สถานะสำเร็จนะครับผม โอเค นะครับถอนถอนเมื่อกี้สี่หมื่นนะครับเงินก็เข้าสามหมื่นนะครับเพราะว่าหักไว้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือค่าภาษีซึ่งเราอยู่ภายใต้กฎหมายไทยนะครับเราก็ต้องเสียภาษีถูกต้องเพราะธุรกิจเราถูกต้องตามกฎหมายไทยทุกประการ เค โฟร์ นะครับ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอสก็จะหักเอาไว้ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถเอามาสมัครเป็น e-wallet กับรหัสใหม่ นะครับ หรือคนใหม่ก็ได้ เราก็เก็บเงินเข้ากระเป๋าได้เลยนะครับ ส่วนจะสมัครได้กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวบอสก็จะประกาศในวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ สมมุติว่ารหัสเรานะครับ ถอน สี่หมื่น แล้วนะครับ เต็ม limit แล้วเรามีเงินเหลืออยู่อีกหมื่นกว่าบาท เราก็จะลองถอนดูนะครับว่า หมื่นกว่าบาทเกิน สี่หมื่น เราจะถอนได้ไหม ระบบมันก็จะไม่ให้ถอนนะครับ อืม
โอเค ครับอ่าเลือกเครือข่ายไหนดี เลือกเครือข่ายไหนดีฮะ ได้เลยกดไปเลยครับ อ่าเติมเท่าไหร่ครับ อ่ากดร้อยหนึ่งเลยครับแล้วก็กดยืนยัน โอเคครับ ได้หยอดไปเลยครับหยอดคืนได้เลย ท่านอ่าพี่พี่พี่อยู่ครับ
เปิดเปิด
อ่าอย่างนี้เลยฮะแล้วก็ ถอน อ่าแล้วก็หยอดสองบาทได้เลยครับ ถอนได้เลยครับ ค่าบริการครับที่เจ้าของตู้จะได้ เรียบร้อยฮะ แล้วดูในรหัสเข้าได้เลยเข้าแล้ว
อะไรคะขอพี่กุล
โอ้
เขาทำอะไรกันน่ะ
นับเงินค่ะนับเงิน
ว้า วโอ้โห
โอ้
แบงค์ไปไหนหมดแล้วเหลือแต่เหรียญ
เยอะแยะเลย
ลุงลุงลุง
นี่
อ่าลุงไปไปเปิดตู้มานะคะ ตอนนี้กำลังนับเงินอ๋อในกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะตู้เติมเงินน้องเขตที่ตู้แดงทำเงินค่ะทุกคนนะอันนี้คลิปนี้ใครเห็นให้ทักป้าจิตได้เลยนะเดี๋ยวจะให้ป้าจิต นะเป็นผู้ดูแลจังหวัดหนองคายค่ะโค้ชพิกุลยอมไหมเออจังหวัดหนองคายดูแลเลยนะโอเคยอมยอม
สุราษฎร์ธานีด้วยจ้า
ตอนนี้เขาเรียกดูแลอยู่ตรงไหนเนี่ย
บ้านคลองนางตำบลคลองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
ตำบล ว้าว มีกี่ตู้แล้วป้าจิตกับลุงตี
อำเภอท่าบ่อตอนนี้ลงสองตู้ตู้ที่สามกำลังตามมาจ้า
ป้า ด ป้าแร่ใช่ไหมตู้ที่สามป้าแร่ใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่าหัวเราะนะป้ากำลังเติมอยู่นะอีกคนนึงคือคนนี้นะป้าอ้วนก็ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะไล่กันมาทีๆเลยหาทำเลยังคะป้าอ้วน เอาหน้าเซเว่นเหรออ๋อมีแล้ว <laughs> เป็นความลับด้วย
เป็นความลับเป็นความลับ
เอ อเป็นความลับที่อยู่ข้างในเออนะนะนะ มีความสุขค่ะทำให้คนแก่มีความสุขพินก็มีความสุขเช่นกันนะคะ
อ่าสวัสดีนะคะทุกท่านชาวเคฟูทุกท่านอันนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะอันนี้นะคะต้อนรับด้วยสาวสวยนะคะตอนนี้บรรยากาศในห้องประชุมนะคะที่ปัตตานีนะคะปัตตานีดูความพร้อมนะคะ เค โฟร์ คือโอกาสค่ะ บังค่ะทักทายชาวเคโฟอยู่กรุงเทพหน่อยค่ะ นะยะลานะคะอ่าผู้นำยะลานะ
เปิดตัวปัตตานีค่ะซันเทอร์วิวค่ะ
โอเคนะคะ ทุกท่านค่ะนี้นะคะ ความพร้อมนะคะในห้องประชุมนะคะ อ่าวันนี้นะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เรานัดรวมพลค่ะวันนี้นะคะ รวมพล คนใต้นะคะ อ่า โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันประมาณบ่ายโมงกว่านะคะ ตอนนี้นะคะมาเตรียมความพร้อมค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปัตตานีแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม Southern View นะคะ พร้อมจ้า เคโฟคือโอกาสรวย มานาราธิวัฒน์ครั้งแรกบานกาเสาะนะคะสัญญาณเคโฟสุดยอดสัญญาณแรงชาติทั่วไทย อยู่จังหวัดนราธิวาส